บีบให้เต็มๆเลยนะคะ ให้มิดสนิทหน้าเค้กไปเลยค่ะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยฝอยทอง วางฟูๆได้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทำขายได้เลยนะคะเนี่ย
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำเค้กชิฟฟ่อนใบเตย หน้าฝอยทอง ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมไข่ไก่เบอร์สองมาสามฟอง และเราก็แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันนะคะ คนละกะละมัง วิจะเริ่มทำในส่วนของไข่แดงก่อนค่ะ ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปเจ็ดสิบกรัม คนให้ไข่แดงแตกค่ะ ได้อย่างนี้แล้วเราก็เตรียมร่อนแป้งนะคะ ใส่แป้งเค้กลงไปหนึ่งร้อยกรัม ตามด้วยผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ร่อนลงไปได้เลยค่ะ ร่อนหมดแล้วเราก็ใส่น้ำใบเตยคั้นสดลงไปสี่สิบกรัม หัวกะทิสี่สิบกรัม และสุดท้ายน้ำมันถั่วเหลืองสี่สิบกรัม ในส่วนของน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยใครจะใช้น้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ ก็จะหอมยิ่งขึ้นค่ะ คนได้เลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ให้เรามาทำในส่วนของกะละมังที่เป็นไข่ขาวนะคะ ใช้เครื่องตีได้เลยค่ะ ผ่านไปสองนาทีก็พอได้ค่ะ ไข่ขาวฟูเต็มที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งยอดอ่อนๆแล้วด้วย ก็ให้เราใส่ผงครีมออฟทาท่าลงไปหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตีต่อ ระหว่างที่เราตีให้เราทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำตาลทรายใช้ห้าสิบกรัมค่ะ ทยอยใส่ และพอเราตีจนเนื้อฟูแน่น ตั้งยอดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ รวมระยะเวลาการตีแล้วก็ประมาณห้านาทีค่ะ ทีนี้เราก็นำกระมังในส่วนของไข่ขาวเนี่ยค่ะ มาเทรวมกับกระมังในส่วนของไข่แดงนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พาย ค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากันค่ะ อย่าคนแรงนะคะ ให้ใช้วิธีค่อยๆตะล่อมค่ะ ถ้าเราคนแรงเกินไปเนี่ย ความฟูเขาหายไป มันจะทำให้เวลาเรานำขนมไปอบเนี่ย ขนมจะยุบตัวได้ค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้ว ก็ให้เราตักใส่ถ้วยนะคะ วิใช้เป็นถ้วยขันข้าวค่ะ ขนาดเก้าเซนติเมตร ทาน้ำมันไว้ให้ทั่วๆนะคะ เวลาอบเสร็จขนมจะได้ไม่ติดถ้วยค่ะ น้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ ตักใส่ลงไปเลยนะคะ ให้เกือบๆจะเต็มถ้วย ใส่ลงไปจนแป้งหมดแล้วก็จะได้อยู่ที่ห้าถ้วยค่ะทีนี้ให้เราใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะวนๆค่ะเพื่อไล่ฟองอากาศในแป้งค่ะ นี่นะคะเขาก็จะเรียบขึ้นค่ะ แล้วเราก็นำไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะตอนนี้วิวอร์มเตาไว้แล้วเตาร้อนแล้วค่ะอุณหภูมิในการอบอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะเปิดไฟบนไฟล่างใช้เวลาอบยี่สิบนาทีค่ะ อบครบเวลาแล้วก็นำขนมออกมาได้เลยค่ะ พักไว้ก่อนนะคะรอให้เขาเย็นตัวลง พอเย็นตัวลงแล้วเราก็จะมาแกะใส่ถ้วยกันนะคะถ้วยที่วิใช้เนี่ยเขาเรียกว่าถ้วยหนึ่งร้อยกรัมค่ะวิธีการเลือกถ้วยเราก็ดูให้มันก้นเนี่ยนะคะให้เท่ากับถ้วยของขนมค่ะมันจะได้ใส่ลงไปได้ วิธีการแกะก็ค่อยๆแงะข้างๆก่อนนะคะแล้วก็เคาะๆออกมาได้เลยค่ะ ร่อนง่ายนะคะแกะไม่ยากเลย นี่ค่ะแล้วก็กดๆลงไป เนื้อเค้กมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะเนื้อชิฟฟ่อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะนุ่มๆ พอได้เป็นถ้วยๆแบบนี้แล้วเนี่ยเนื้อที่ที่เหลือด้านบนวิจะทำเป็นครีมมาบีบลงบนหน้านะคะ วันนี้วิก็เลือกใช้เป็นดีมี่วิปปิ้งครีมชนิดผงค่ะรสจืดนะคะอันนี้หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปเลยค่ะหรือจะสั่งในแอป Shopee และ Lazada ก็ได้ ให้เราเตรียมน้ำเย็นจัดไว้สองร้อยกรัมนะคะและนี่ก็คือดีมี่วิปปิ้งครีมชนิดผงค่ะใส่ลงไปหนึ่งร้อยกรัม ทำง่ายนะคะใช้เครื่องตีได้เลยค่ะ เพียงไม่ถึงห้านาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะตีขึ้นฟูเร็วมากๆเนื้อครีมเขาจะมีความเนียนนุ่มค่ะอยู่ตัวแล้วก็ไม่ละลายนะคะถึงแม้ไม่ได้อยู่ในตู้เย็นค่ะแต่ว่าถ้าใครใช้ไม่หมดเนี่ยก็สามารถเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นได้นะคะอยู่ได้ถึงห้าวันค่ะแล้วก็วิปปิ้งครีมชนิดผงเนี่ยมีความคุ้มค่านะคะใช้ผงเพียงนิดเดียวเนี่ยทำเป็นเนื้อครีมออกมาได้เยอะเลยค่ะวิก็จะนำเนื้อครีมนี้มาใส่ในถุงบีบนะคะแล้วนำไปบีบลงบนหน้าเค้กค่ะ บีบให้เต็มๆเลยนะคะให้มิดสนิทหน้าเค้กไปเลยค่ะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยฝอยทอง วางฟูๆได้เลยนะคะ แล้วเราก็ใช้ฝาโดมครอบลงไปเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทำขายได้เลยนะคะเนี่ย อืมเนื้อเค้กเขาจะมีความนุ่มนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ความนุ่มความหวานมันพอดีเลยนะคะ ทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะ เป็นเมนูสร้างอาชีพได้เลยนะคะเนี่ย วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ